ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาขนมไปให้ท่านแล้วก็เอาพวกของกินไปให้ท่านแล้วก็จะถามด้วยนะว่ามีเรื่องอะไร
มีเรื่องมันนั่นแหละ ฮะ
นึกโกเยอะมีเอ
มีก็
มีหรอ
กูนั้นชอบ
นี่นะคุณผมเนี่ยซื้อของมาก็จะเอาไปให้ท่านเลยนะ แล้วก็จะถามท่านว่ามีเหตุอะไรท่านเนี่ยก็มาจุดไฟรอผม น่าจะเนอเย นาชี
อืม เยอะ
ทุกคนก็ท่านเนี่ยมานานแล้วนะ
อืม อืม อังซีกง
นี่หรอ
นั่นแหละ
เนื้ออังเขาช่วยเนื้อมาเนื้ออังซีอายุเนื้ออังซีเนี่ยมี
อ๋อไม่เยอะไม่เยอะบ้าบอกว่า
เออ
เยอะมันโลเนอะ
นะ
นี่เลยเลยเมื่อนะ
สวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับวันนี้ก็ผมเนี่ยได้ขึ้นมาที่ทางเข้าเมืองลับแลเองนะก็วันนี้ผมเนี่ยรีบมากเลยทุกคนเพราะว่า ผมเนี่ยได้ฝันแปลกๆนะฝัน เห็น ท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยเหมือนมาเรียกให้ผมเนี่ยขึ้นมาหา ก็เผื่อมันเป็นลางอะไรหรือเปล่าผมเนี่ยก็เลยรีบขึ้นมาเลยนะก็มีซื้อของติดไม้ติดมือมานิดหน่อยนะโอเคทุกคนก็ ผมไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีธุระอะไรหรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ โอเคก็เดี๋ยวผมจะต้องขอออกตัวเดินทางก่อนก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน โอเค ไปก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคทุกคนก็เดินมา ถึง ใกล้จะถึงตรงทางเข้าประตูเมืองลับแลแล้วนะทุกคนก็ผมจำทางได้แม่นนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ขึ้นมาบ่อยเหมือนกันนะทุกคน ก็ รีบด้วยผมเนี่ยรีบมาสุดๆแล้วนะ เดินมาเหนื่อยมาก ก็ผมเนี่ยไม่อยากจะลีลานะเผื่อเขาเนี่ยจะมีเรื่องด่วนเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรหรือเปล่า หรือว่าผมเนี่ยแค่ คิดไปเองนะแต่ผมฝันให้เห็นจริงๆนะคือเขาเนี่ยเรียกทุกคน มีกองไฟนะทุกคน โอ้ทุกคนท่านอยู่นี่นะ โอ้โห
อืม
เนเนโกโย
อืม
ทุกคน ท่าน เข้าฝันผมจริงๆนะคือท่านเรียกผมจริงๆนะให้ผมเนี่ยขึ้นมาหานะ
อืม
ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาขนมไปให้ท่านแล้วก็เอาพวกของกินไปให้ท่านแล้วก็จะถามด้วยนะว่ามีเรื่องอะไร
เยอะมันนั่นแหละ ฮะ
นึกโกเยอะมีเอ
เมียก็
มีหรอ
กูนั้นเข้า
เนี่ยคนผมเนี่ยซื้อของมาก็จะเอาไปให้ท่านเลยนะ แล้วก็จะถามท่านว่ามีเหตุอะไรท่านเนี่ยก็มาจุดไฟรอผม น่าจะเนอเย นาชี
อืม เยอะ
ทุกคนก็ท่านเนี่ยมานานแล้วนะ
อืม อืม อังซีกง
นี่หรอ
นั่นแหละ
เนื้อเขาช่วยเนี่ยมาเนื้ออังซีอายุเนื้ออังซีเนี่ยมี
อ๋อไม่เยอะไม่เยอะบ้าบอกว่า
เออ
เยอะมันโลเนอะ
นะ
นี่เลยเลยเมื่อน่ะ เมื่อ
อ๋อ
สิเยอะอ่ะเด้อเลยเมื่ออ่ะ
เอออย่าเดินในผ้าล่ะ
โอ้นะ นั่นลิเมื่อนะเธอ
นี่นี่
ฮะ
เออ
เนเนอังเกอใช่มั้ยนะนี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอังเกย
ว่าเนละอังเก
โอ้โหเดี๋ยวมาอังเกยแล้ว
แม่ เลยเมื่อนะ บลี เมื่อได้ชัวว่า
อ๋อ
เอาใจเอาใจลิโอละเนอะ เด้อเด้อในเรื่องกิโลไกนะ
แล้วก็เยอะ
เออวงวงวงนะเนอะอังกฤษเกลเออใช่มั้ยนะ เสียเสีย
เออเออ
เปิดก่อน
เออ
เออเหรอ
เออ
แล้วอ่ะ ยังไม่รู้是哪来的 ฮะ
เมื่อ นั่นโลนั่นแหละ
你说是那么没个 đó giờ lời mơ xả
เดี๋ยวเด้อ แล้ว
Thế cơ.
เออ
อ๋อ
แล้วจะเทยขู่เกิดนะ
อ๋อ หนูเรื่องเกยเออเลย
เดี๋ยว เด้อเออเหนื่อยผ้าเหรอ
อืม ลีลงลีลงมือไม่ต้อง อยู่ในเลยเมื่อนะเบเบเบได้ไหนเชื่อ
มีเหรอ
อืม
ไม่ชี้
อืมอืม เมีย อืมแล้วดงเยอะมั้
โอเคก็ทุกคนคือกล้องเนี่ยมันดับนะก็ ผมเนี่ยได้ไปคุยกับเขามาแป๊บหนึ่งนะคือเขามีเรื่องที่ทาง เรื่องของหลานของเขานี่แหละก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงก็ผมเนี่ยจะไปคุยกับเขาก่อนนะทุกคน
อืม
เนื้อที่คู่
ที่คุยอ่ะ
เนื้อไอ้นั่นล่ะ
อืม
เนื้อ
นั่นแหละ
เนี่ยเนี่ย
อืม
โอเอ
เออเออ
ไม่เกี่ยว
เนี่ย
อืม
อืม
เนื้อไทยนะตอนไหน
โอ้เดี๋ยวเราชั่วอยู่มันรู้นะว่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไทยเรานะ มีเรื่องเขาเลยเมื่อเมื่อนะ ว่ายังเมื่อเมื่อนะ ว่านะดิ ดิโชเออทงดิโชเอออันกินเลยเนอะไกเนาะ เยอะแยะ
ย่า
ว่าอันเกิดกินแล้วจะมันได้นะ
เออเดี๋ยวมาโอเคละ
อย่าอันจ้างมัวว่า
ฮะ
อามูนะเบอร์เบอร์ใจอีโลเนี่ย
อ๋อ
นี่โห เยอะ
เดี๋ยวมา อย่าเด้อเนื้อผู้ปี้อ่ะอย่าละเด้อนะครับ
อ่ะ
เนื้อผู้ปี้นะ แล้วไอ เอ๋มาทายนะ
ฮะ
แล้วเอ๋อย่าสู
อ๋ออีพูนะ
เอออย่าอย่าพูด
อายุเชื่อเชื่อเบอร์แล้วชลดงอ่ะ
อ๋อเออชอบเบอร์นั่นแหละ
เบอร์ทางเบอร์ดัง
เบอร์แหละดังเหรอ
เดอเชอเกอแล้วเกโชนะ
อ๋อ โอ้โห
อืมอายุบ่ไม่บ่ไม่หรือไม่อ่ะ หวานละสิ
เออเบอร์นะอาอ๋ออาชี
โอ้มันใส่แก่หรอ
อ๋อ
บ่ทางเลยจะจะละเกินทางนะ อายุจะละเกินนะใส่อ่ะ
เบอร์แหละเหมือเออเซ่ เนอะละ
อืม
แล้วเบอร์แหละ
โอ้
เออ เหมือ หรือสาย
อืม
จงอากันนะ
อืม
อืมเช้าๆนี่
哎呦，你们อะไรเด้อ โอ้ยอ่ะ
เนื้อเยอะมาโอเค โอเค ดู เวลา ทองเยอะนะเนอะเยอะมาไทยละ
อืม อืม
เนื้อไทยซีซีซีอะ
哎呦有呢
แม้ รอเยอะ โอเคเยอะเวลาเยอะ
ชู
ไอ้เหี้ยเอ้ย ถ่ายคลิปอยู่สัก เออเบอร์จะจอไอ <laughs> นำมาใส่ละ
อืม
ตอนนั้นละ
อืม 你说你二呀？
โอ้ สี่นาที แต่ เนอะเนอะเนอะ อืมเนอะเลยนะเบอร์นั่นแหละเออไม่อยากจะไป โอละเดี๋ยวเออนู่นอะ
อืม
เออจะคว้านู่นอะ
อืม
ไม่นะเนอะเนอะเลยนะเบอร์นั่นแหละเนอะเมอเออเออเนอะเมอเอ
อืม อ่า
เออเนอะเมอเอาจะคว้านู่นเอ
อืม อืม
อ๋อ เออแล้วก็ เออแล้วก็เมอเอ
อืม
อ๋อ วงยาวเยอะเดี๋ยววงยาวเยอะมาไทยละ
น้องมันไทยอ่ะ
เออ
อืม
เนอะเนอะไทย
เอ็มไทยเหรออยู่
อ๋อ ก็ ไทยละเยอะโอคนไทยเยอะเยอะมาไทยต่อ
เฮ้ยไทยพี่อ่ะ
ซีละเนอะเออ เด
พี่อ่ะ
เออเลเธอ เลิก เลิกนู่น หลังก่อน
ว้าวไม่ว่า เออมันปืนไทยอ่ะ
เออ
นี่กูระบอกนะบ่อ่ะ
เออ
你说吧。
โอเคทุกคนก็ท่านเนี่ยจะกลับแล้วนะก็ผมเนี่ยมีของจะให้ท่านเนี่ยช่วยนิดหนึ่งนะก็คือผมเนี่ยได้ไปทำหนังกระติกมาแล้วนะนี่นะก็ผมเนี่ยจะให้ท่านเนี่ยลงอาคมให้นะก็หนังกระติกธรรมดามันก็ยิงได้แต่พวกของที่สามารถจับต้องได้นะแต่ว่าต้องผมเนี่ยเจอกับสิ่งที่มันลี้ลับตลอดเวลาก็จะให้ท่านเนี่ยช่วยลงอาคมนะทุกคนไป
อ๋ออยู่ซีรี
เออ
ขับเบอร์เฮียอยู่
ขับเบอร์เหรอ
พี่ว่าอยู่มาลีคาขี้
นี่นี่
อยู่ตัวซียาซีเอก็
เออ
โอ้ยมึงมาท้ายล้อ
เออจะบอก
เออ
ก็โอเคทุกคนก็ผมเนี่ยจะรอตรงนี้นะรอท่านกลับไปเนี่ยผมก็จะกลับตามเลยนะโอเคก็ทุกคนท่านเนี่ยก็กลับแล้วนะก็ดูผมเนี่ยก็ยังพอแปลกใจอยู่เลยก็เห็นท่านหายไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้เนี่ยก็ยังแปลกใจอยู่นะทุกคนก็ผมเนี่ยคงคิดว่าจะรอไฟดับก่อนหรือเปล่าเพราะว่าไฟดูทุกคนดูไฟเนี่ยแรงมากๆเลยนะผมกลัวว่ามันจะ <laughs> ทำให้ภูเขาลูกนี้เนี่ยลุกเป็นไฟได้นะทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยรอไฟเบานิดหนึ่งแล้วก็จะเขี่ยขี้ไฟออกนะแล้วก็จะเดินทางกลับแล้วเพราะว่าดูท้องฟ้าเนี่ยคือมันใกล้จะมืดแล้วนะทุกคนก็ผมเนี่ยได้ให้ท่านลงอาคมที่หนังกระติกให้ผมด้วยนะก็ พี พี เอฟ ซี เนี่ยก็บอกให้ผมเนี่ยเตรียมหนังกระติกมานะแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าหนังกระติกเนี่ยหนังกระติกธรรมดาเนี่ยมันไม่สามารถจะทำอะไรกับสิ่งที่ผมเนี่ยต้องเจอในแต่ละวันได้นะก็ผมเนี่ยเจอทั้งมีสมิงสมิงพวกมีแต่พวกอะไรที่มันแบบแปลกๆนะ ผมเนี่ยก็เลย ขึ้นมาหาท่านแล้วพอดีติดตัวมาได้ก็ ให้ท่านเนี่ยช่วยลงอาคมให้ผมทีเดียวเลยนะทุกคนก็เขาเนี่ยก็ช่วยแบบ ไม่ติดใจอะไรนะท่านเนี่ยก็เต็มใจช่วยผมเสมอผมก็เต็มเต็มใจที่จะช่วยท่านเนี่ยตลอดเวลานะ ถ้าท่านต้องการอะไรเนี่ยผมพร้อมจะช่วยเสมอนะทุกคน ก็ ก็รอไฟดับเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเล่าแบบ ให้ฟังแบบ กระชับกระชับเลยนะก็คือ เรื่องเนี่ยมันคือมี คน อยากจะได้หลานสาวของท่านนะก็คือเป็นคนจากวังนะทุกคน จะอยากได้หลานสาวของท่านเนี่ยเพื่อไปแต่งงานแต่ว่า หลานสาวของท่านเนี่ยไม่ยอมนะ แล้วก็ท่านเนี่ยก็ไม่ยอมด้วยเช่นกัน แล้วก็ได้บอกกับแม่ของ หลานสาวหรือว่า ลูกของท่านเนี่ยที่เป็นแม่ของ สาวลับแลคนนั้นน่ะว่า จะฝากไว้กับผมนะไม่ต้องห่วงก็เขาเนี่ยก็คงไว้ใจผมมากเลย โอเค ผมก็คงจะต้องขอตัวเดินทางกลับแล้วนะก็ผมรอไฟไม่ไหวแล้วผมจะเขี่ยทิ้งเลยทุกคน ก็เท่านี้เนี่ยผมว่าน่าจะ สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะดับแล้วนะ แต่ผมมานี่ก็เห็นท่านเนี่ยก่อไฟไว้แล้วนะ มาอีกทีเนี่ยก็เจอไฟติดละ โอเคทุกคนเท่านี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอนะเขาบอกว่าถ้าเข้าป่าเนี่ย ถ้าจะดับไฟเนี่ยห้ามรดน้ำใส่กองไฟนะจะทำให้เป็นอะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะคือมันเป็นเรื่องเล่าของพวกคนเฒ่าคนแก่นะเขาบอกว่าถ้าจุดไฟในป่าเนี่ยอย่าใช้น้ำดับไฟนะ มันเป็นสิ่งไม่ดีผมก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน ก็โอเคผมเนี่ยต้องขอตัวกลับก่อนนะทุกคน โอเคนะทุกคนก็ ผมเนี่ยได้ส่งท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ต้องขอตัวกลับก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ดูไกลคือมันจะมืดแล้วนะทุกคนก็ ผมเนี่ย ได้ไปคุยกับท่านมาก็เป็นเรื่องหลานสาวของท่านนะทุกคนก็คือหลานสาวของท่านเนี่ย คือจะถูกบังคับ ให้ไปแต่งงานกับคนในวังนะทุกคน ก็เขาเนี่ยไม่อยากให้แต่งงานกับคนในวังนะไม่รู้ว่าเขาไม่ถูกกันหรือว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเขาก็เลยฝากฝังให้ผมเนี่ยช่วยดูแลหลานสาวเขาไว้หน่อยนะ ก็ไม่รู้เขามั่นใจอะไรในตัวผมนะถึงได้ มาฝากหลานสาวไว้ที่ผม ผมก็ มีความกดดัน แต่ผมเนี่ยจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะทุกคน ก็ ผมเนี่ยจะไปรับหลานสาวของท่านเนี่ยตอนพรุ่งนี้เช้านะเพราะว่าท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยได้บอกให้ไปรับตอนพรุ่งนี้เช้าเนื่องจาก เขาเนี่ย ต้อง เหมือนจะต้องหนีออกมานะ ให้ไปรับที่เดิมตรงจุดนัดพบนะคือตรงที่ผมเนี่ยเคยไปเจอกับหลานสาวของท่านหัวหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยสองครั้งก็ ท่านหัวหน้าหมู่บ้านบอกให้ไปตรงจุดเดิมเลย เขาเนี่ยจะไปรอผมอยู่ตรงนั้นแล้วให้ผมเนี่ยพาไปที่กบดานนะแต่ผม ต้องกลับไปคิดก่อนว่าจะพา ไปอยู่ที่ไหนดีก็ถ้า พี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยอยากให้พาไปอยู่ที่ไหนก็สามารถบอกผมได้นะแบบขอแบบที่สบายๆนะทุกคน ผมจะพากลับไปที่บ้านผมเนี่ยมันจะดูเป็นการล่วงเกินเกินไปหรือเปล่าอันนี้ผมก็ ยังไม่มั่นใจเลย ก็ผมก็คิดแค่ จะคือให้เขาเนี่ยกินอิ่มนอนหลับแล้วก็ ไม่ต้องมาคิดถึงเรื่องที่เขาเนี่ยต้องหนีออกมาจากบ้านตัวเองนะ ผมก็ไม่รู้นะว่า ทำไม คนลับแลเนี่ยก็มีการบังคับขู่เข็นกันแบบนี้ด้วยนะ คือ ไม่เต็มใจแต่จำเป็น ที่จะต้องแต่งงานแต่ว่าหลานสาวของท่านไม่อยากแต่งแล้วก็ หัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่อยากให้แต่งด้วยนะเขาอาจจะ ไม่ถูกกับพวกเหมือนพวกราชวงศ์หรือเปล่าแบบคนในวังหรือเปล่านะก็เลยทำให้ ไม่ยอม กันต้อง หนีออกมา แต่ถ้าหลานสาวของท่านหมู่หัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยหนีออกมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่า ยังไงอะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะโดนพวก ในวังเนี่ยลงโทษอะไรหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยต้องขอตัว เดินลงไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังอีกนิดนึงนะก็จะได้ปิดคลิปทีเดียวเลย ก็โอเคนะทุกคนก็ตอนนี้ผมเนี่ยลงมาจะถึงตีนเขาอยู่แล้วนะก็ถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงหมาเห่านี่ก็ไม่แปลกนะเพราะว่ามันใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วนะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่แล้วก็โอเค ผมก็จะเล่าให้ฟังต่อนะก็คือเขาเนี่ยได้ฝากฝังหลานสาวของเขาให้ผมดูแลก็ไม่รู้นะก็คนอื่นเนี่ยก็มีเยอะแยะนะแต่ไม่รู้ทำไมเขาให้ผมเนี่ยเป็นคนดูแลนะ หรืออาจจะเป็นเพราะ หลานสาวของท่านเนี่ยรู้จักกับผมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ก็ผมเนี่ยจะทำให้ดีที่สุดนะก็ผมเนี่ยไม่อยากให้ คนในหมู่บ้านหรือว่าคนที่รู้จักกับ หลานสาวของท่านหรือว่าท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย ต้องมาคิดกังวลผมเนี่ยจะดูแลให้ดีที่สุดแล้วก็ จะ ถ้าต้องการอะไรผมก็จะพยายามหามาได้เท่าที่ผมเนี่ยหามานะก็มีเท่าไหร่ก็จะพยายามให้ ตาม ที่ตัวเองเนี่ยไหวนะทุกคน แต่ผมเนี่ยจะ ดูแลอย่างดีแน่นอนก็ เขาก็นัดให้ผมไปที่เดิมนะก็จะไปรับที่เดิมก็โอเคผมเนี่ยต้องขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยคือท้องฟ้านี่เริ่มครึ้มแล้ว ก็โอเคคลิปนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะก็ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ